แม็กเอาดิ
มาดิ ไอ้แม็กไอ้แม็กอยู่เขา
ฮะ
เอาดิอยู่ทีมกันนะเซเบอร์ลูฟีด
อูเละเคเวน
ลีปือ เอ้ยเดทอยเซแมส แมนเชสเตอร์เซ
ใส่หน้า
กินบาซูก้า
แมส
ไปหนึ่งสเต็ป
หน่อยไหมอ่ะกินบาซูก้าหน่อย
ใส่
เออ
ไหมอ่ะ
หน้าไปสองสเต็ป
เออ เพื่อนมาช่วยเพื่อน
เฮ้ยเจสฟิสโตน มันเจ็บมากสวยโต
ปุ่มแปลภาษาอีกแล้วปุ่มเปลี่ยนภาษาโอ้
ตัวนี้
มาช่วยแล้ว
โห
เฮ้ยเจ็ตพิสโตน
เพื่อน
ไม่เห็นโดน
แม็กมาช่วยดิมาช่วยดิ
วู้ฮู้เดี๋ยวเจี๊ยก
นี่ไงไม่โดน
เตะหน่อยไหมเตะหน่อยไหม เดทอยเซแมส
มาละ
นี่เลดฮอค
อุ้ย
หม่งโลกหน่อยไหมอ่ะ กูก็มีกูก็มี
เอามันดิ
ให้เจ็บกว่านั้นหน่อยให้เจ็บกว่านั้นหน่อย
เฮ้ย
เอาลูฟี่เจ็บหน่อย
นี่ไง เฮ้ยเด็กกูจะตาย
กูทำไม่ได้ได้แล้วมันเจ็บแล้วโต
ไม่ไงตาย
เด็กกูจะตายแล้วเอามัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทำไมไม่เล่นกิลกาเมสโอ้
ไอโต
ไม่ไงไม่ตายไม่ตาย
กูช่วยอ่ะตาย
ตาย
สวย
ลอยกลางอากาศ
ได้ครึ่งหลอดแล้วเพื่อนได้
นี่ไง
อุ้ย
ครึ่งหลอดแล้วอันเตีย
นี่ไง
หนีไปเพื่อนหนีมาหนีมา
นี่
ไม่หนีโว้ยกูไม่ตุ๊ดไอ้
ไม่ไง
สอด
เฮ้ยแม็กเชื่อแม็กไม่ตาย
ไม่ไง มาดิมาดิมาดิ มา
เอาตัวไอ้แม็กไอ้แม็กหม่งโลกหน่อยไหมอ่ะ
เออสวย
อย่าตายนะ เอาตายแล้วลูฟีด
เอาให้ตาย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 
ลูฟีด
โอ้
เฮ้ย ไม่โดน
อ๋อต้มมึงฆ่าไม่ได้หรอ
อะไรอะ ฆ่าไม่ได้
กูฆ่าเองแล้วกัน
อ้าวตาย ไม่นะ
เหลี่ยม
เฮ้ยพุ่งหลบ
มันเกือบตายแล้วไอเกียร์
เฮ้ยเจสฟิสโตนใช่เหรอเกือบตายเหรอเลือด
ครึ่งหลอด
โอ้ครึ่งหลอดเกือบตายvery good
เห็นเลือดแดงแล้ว โอ้ย
มาช่วยแล้วเพื่อน
เฮ้ยมันสองตัว
โดน
เฮ้ย
โอ้ ย
มาดิ
ใจ
ตายถ้าไม่ตาย
เฮ้ยแม่ขออีกนิดเดียว
ไม่ตายก็เตะ
เราจะได้อันตีแล้ว
ตายแล้ว
ขออีกแค่หลอดเดียว
มาแม็กมา
จะได้เกียร์สี่แล้ว
แม็กมาแม็ก
ระวังนะ
แมนเชสเตอร์แม็ก
ให้เขาได้กดอันเนี้ย skill หนึ่งอะถ้า skill หนึ่งโดนมันอะ ulti เขาจะขึ้นไวมากเลย
ยูตาเลย
เฮ้ยระวังนะ ระวังนะไอเกียร์อาจจะใกล้ได้ ulti ละ แต่กู
ให้มันได้ให้มันกดอันตีมาดิ
ไม่สนตัวไอเกียร์ มึงเอาไอ้นี่มาก็ได้นะคามุยอะ
นี่ไง
เฮ้ย
เออก็แค่นี้เอามา
โตวิ่ง
เปิดเกียร์สี่ละ
เออเกียร์สิ
อย่าโดนน้ำนะโตอย่า
ให้มันเกียร์สีมาให้มันเกียร์สีมารอเลย
ตึงตึง ตึง
เออให้มันเกียร์สี่มา
ตึง
ก็จะเอาคามูไนมา
ตึง
ว้า
ไกลสุด
ยืนดูนิ่งๆดีกว่า
ตกใจ ตกใจหมดเลยมาตอนไหนวะ
มงหน่อยไหมอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
อ๋ออ๋ออ๋อเจ็บเจ็บจังเลยอู้เจ็บจังเลยเหรอโอ้เจ็บแล้ว
เพื่อน เพื่อนวิ่งมา
เจสฟิสโตน
ตาย
คามุย
ระวัง แม็กแทงเราจะตายละ
นี่ไง โอ้ย
เฮ้ยบินหนีละ
เล็งไอ้เกียร์สี่อย่างเดียวน่ะ
กูจะตะโกนหรือไม่ตะโกนดีวะ
เออมันปิงปิงปิงโอ้ปิงปิงโอ้โอ้
แต่เลยตะโกนเลย
รู้ละ เกียร์เซกโต เกียร์สาม
โอ้ เกือบตาย
ไอ้แม็กตายไปคนเดียว
เกือบตายแล้วกะ
ตู้แก
จูก่อน
เออ ใจยังไง
ไอ้โต้กู
เออ
ลูกประคำ
ขอนะลูฟี่ตัวนี้กูขอนะเพราะว่ากูอยากจะแบบ
ลูกเอาไปเลยตายแล้ว
เนี้ย เก็ตฟิสเฮ้ยไม่โดนเฮ้ยไม่โดนก็หม่งหน่อยไหมอ่ะ
อะไร เอา
วิ่งมาเพื่อนวิ่งมา
เอามันเซเบิล
มึงก็ต้องวิ่งมา
เล่นเลย เซเบิร์ดเราคิดเราต้องเล่นตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันก๊อตจริงๆ
อ้าวกดผิดเนาะ เออมา
แม็กพวกเรายังตามอยู่นะสกอร์อะ
เออ
เฮ้ย
ก๊อตเหรอ
เฮ้ย
โดนไปเตะ
คิดว่าก๊อตเห
ยิงไงวะ
โอ้โหมา
รอคิดว่าก๊อตเหรอ
เดี๋ยววิ่ง
พลังคลื่นเตา
คิดว่าก๊อตเหรอ พระเจ้ามึงอะฮะ
เราก่อนเอ้ยแม็กเอาเลยฟันไอ้คาลิเบอร์เต็มมาเลย
เดี๋ยวถ้าไม่โดนนี่ขายหน้าเขานะ
เอออัดคลิปไปอยู่ด้วย
มา
กู ว้าย
ไม่โดนไม่โดนเขาไม่โดนเขา
เต็ม
โดน
กูเลย
เอ้ยยาอะไรบัก
ตายตายแห่ตาย
ทุก
ตาย
คน
สวยนู่นแม็กหลัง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 
เตรียมตัวรีเสียงนะเตรียมตัวรีเสียง
โอเคเพื่อน เขาเตรียมอยู่
อืม
ไอ้
เกียร์เซกันตัว
สุด
เกียร์สาม
เอา อย่า
ไม่
ระวังหลังเพื่อนไม่ใช่แล้ว พันปักษาข้างหลังไหมอ่ะ เอ้ยจมดินต่อ คุณนาย
แม็กอย่าตายนะ
เฮ้ยเฮ้ยปิด
อุ้ย
ขอโทษ
โอ้แรงแรงแรงไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
เอ้าชินี่หนี
เฮ้ยโดน
อืม
หม่งหน่อยไหมอ่ะ
โอ้ยติดกำแพงเอาบักบักบักเลยบัก
อ่ะติดกำแพง แต่เองวับเองวับเตะได้เองติดกำแพงอยู่
เอาไอ้นี่เราอยู่ไหนเนี่ย
เออ
เฮ้ย เกือบตาย
ไปละ ไม่อย่าคุณนายใส่มี
เอาเลยเพื่อน
เฮ้ยไม่โดน
อ้าว
เฮ้ยโต้ เฮ้ย
มุยพร้อมแล้วว่ะเพื่อน
เฮ้ย
หม่งหน่อยไหมอ่ะ
ไอ้คามูแต่ใครบอกนะเพื่อนนะ
เฮ้ยเอ้ยไอเดี๋ยวรอมาเปิดตีก่อนรอมาเปิดตีก่อน
ตายแล้วแม็กแม็กกูจะตาย
ไม่เห็นโดนเลยอ่ะ
มันสู้เราไม่ไหวแล้วเว้ยมึงนะ
แม็กแม็กแม็กไปเอาคาคาชิไปเอาคาคาชิ
หนี เอ้ย
ลงไป
เฮ้ย
โอ้ยไม่นะไม่นะไม่นะ
แตก
เฮ้ย
คามุย
ปิดกำแพงวิ่งแล้ว
คามุยเราเต็มตัวคามุยนี่นะ คามุยแม็ก
แม็กวิ่ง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 
เออ
ตัวมาหากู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 
มันจะคามุยแน่เดี๋ยวเราบล็อกให้ อยู่กับเราไว้
โอเคอะ
เอาโตมาหากู
อายุ
ก็เอาดิ เอาให้เด็กมัน
โต
มา
ดู
เต็มตัวคามุย
เอาดิ
โตเต็มตัวคามุย โอ้โหเอ้ยแม่ง
ใครบอกเขาไม่พร้อมหรอวะ
โต้กูจะขึ้น
คามุย
โอเค
จากเรือยังไงอะ
เอาโดดละแม็กเอาดิเอาดิเอามัน
โต้กูจะขึ้นจากเรือยังไงอะ
ไม่รู้อ่ะ
ใช่แหละ
ไปตรงปืนใหญ่เหยียบปืนใหญ่เหยียบปืนใหญ่ขึ้น
โอเค
Thank you
ว้า
อะไร แม็กมันมาละ
ใช่
เฮ้ยโอ้โห
เพราะว่าฉันมาแล้วยังไงล่ะ
เฮ้ยเกี่ยว
เอามาดิ
มาแล้วเพื่อน เขาจัดการในแม็กเอง
เกือบ
มาแล้วเพื่อนเอ้ย
ได้
อยากให้กูจัดการใครก็ว่ามาเลย
ได้ มาสองคนอ่ะมาแม็กมา กูไหน
เอาอีกสักโอ้ยไม่ยอม
ไม่โดนนั้นน่ะ
โอ้ตู
โดนเพื่อนตัวเองด้วยนั้นน่ะ
อ่ะจมดิน อ่ะอ่ะ เอาเขาตายเลยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอามันกิวเมสเอามาดิเอามันกิวเมส
ยืนนิ่งเหรอฮะยืนนิ่งเหรอ ออกไป
วิ่งมาวิ่งมาเพื่อนวิ่งมา
วิ่งมาแล้วอุ้ย
โดดลงโดดลงมาโดดลงมา
เฮ้ยไม่ควรที่จะหนีออก
ทอมสัน
มึงอย่าพูดทอมอีกนะ
เอือ อืออือ อะไรสู้ไม่ได้โอ้ย
แต่กูสู้ได้เว้ย
ไอ
ไม่เห็นเอ้ยโอ้โหแม่ง
เอามัน
skill ไอ้นี่ไม่หยุดอ่ะกูกับหยุดกูนักเหรอ
เฮ้ย
กู
กูไหน
ก็รัวได้นะกูก็รัวได้นะ
เฮ้ยทอมสัน
ทอมสันเหรอฮะมึงทอมอุ้ยอุ้ยโตโตโต help help me help me can you ขามุย can you ขามุย
ไม่
ไม่มีไม่มียังไม่ถึงครึ่งเลย
อะไรเกียร์อะไรกูไม่ได้แล้วซีหมดแล้วเออสวย
เหลี่ยมเหลี่ยม
เอามันเอามัน
โอ้ยเอาวะโอ้ทะลุจากไหน เอ้า เกียร์กูทะลุเอ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นั่นใครนำวะ
ต้อง reset เหรอเนี่ย
เรา
เราสวยสวย
โตโตเอง
แม็กทำสกอร์อีกสกอร์อีกแค่ 600เอง
ขึ้นไปเองเจอเลยขึ้นไปเองเจอเลย
เออ
ขึ้นไปเจอเลยขึ้นไปเจอเลยโตโตฝั่งนี้ทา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 งนี้
โอเคดักอยู่ดักอยู่เพื่อนดักอยู่ โอ้ยโอ้โห
อืม
มาดิ
เฮ้ยกูจะขึ้นไปสู้กับพวกมันไงอ่ะ
มาดิ
นอกจากถ้ากูจะใช้ skill rocket อ่ะไอ้โต้มึงโดดลงมาได้ไหมมึงโดดลงมาได้ไหม
แกอ้อมไปปะ
กูขึ้นไปสู้กับพวกมึงไม่ได้กูสู้กับพวกมึงไม่ได้
เออโดดลงมาโดดลงมา
โดดลงมาแล้วเพื่อน
กูขึ้นไปไม่ได้
โดดลงมาได้
แม็ก
สวยเอ้า
กำลังไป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 
ไม่ระเบิดเออ ต้น
อีกแค่นาทีเดียว
สุรพัฒน์
มันดิ
มาแล้วเพื่อน นี่ไง
เฮ้ย คามุยเหรอ
เราเรียกว่าพันปากษาเว้ย
ไปรู้ตัดสายฟ้า
เออพันธุใจ
สายฟ้าไหมอ่ะสายฟ้า
แหม่
เฮ้ย
เอาไปโต๊ะตีมันจะตายแล้ว
ไก่ตายเหรอ ไก่จะตายแล้วเหรอ
skill ไม่โดนท่าสี่ไม่โดนเลย
ไก่จะตายแล้วเหรอ
ท่าสี่นรกสุดๆ
ทำไมไม่ได้กินกันไม่ได้เลย
แม่งเดี๋ยวกูทำได้ดูนะ
กูยังเล่นไม่เก่งเพิ่งได้วันนี
เอาปิดตัวเองก่อนละกัน
นี่
อ้าว
้
อย่าเข้ามา
เทนนี่มาเทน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 
หนีไม่ได้กูอันติอยู่
เข้ามาแล้วเพื่อน
กูก็มาแล้วเหมือนกัน
เขาต้องลดเสียงป่าวะ
กูไม่กูเปิดไปแล้วกูเปิดไปแล้ว
มาเพื่อนมา มาเพื่อนแม็กมา
กูยังไม่รีบเกียร์สามนะโต้มันเดินไปหามึงโต้
เดินมาก็มาเดินมาก็มา
ไปสองไม่กดสามทำไมอ่ะอู้กดสองก็กดสามเจริญคีย์บอร์ด
ขอตัวนี้อีกสักตัว
ไปเพื่อน
เอา
สวย
เอากูตกน้ำเลยพากูตกน้ำเลยเอ้า
ไอ้แม็กสกอร์เองโคตรเน่าเลยเว้ยคนอื่นเขา1,100เองอยู่ก็ยังอยู่700
700
เฮ้ยแย่ละ อืมเอ้ย เฮ้ยเอ้ยไม่ตกว่ะเพื่อน ขึ้นยังไงวะเหยียบปืนใหญ่เหรอ
ปืนใหญ่ที่มันมีแง่งออกมานิดเดียวแบบนิด
อ้าว
สกอร์ 789คนอื่นเขา1,100
เดียวเลย
1,200กัน
ต่อป่ะอีกสักรอบป่ะ
โคตรเก่งว่ะ
ไปต่อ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 
อีกสักรอบอีกสักรอบ
แล้วบอกเอ้ยเขาอยู่ทีม
ทีมเดิม
เดิมว่ะ
ทีมเดิมก็ตัวเดิมดิ
<chuckles>
ใจว่าเล่นกิวกาเมสนะ ถ้าเล่นเซเบอร์จะหักคอให้ดู
เอาเปลี่ยนตัวก็ได้ เอาตัวอะไรดีเอาลูฟี่ก็ได้มา
เฮ้ยไอ้แม็ก
ไม่เล่นลูฟี่หาแม่มึง
เห็นกูเล่นแล้วโหดดีใช่ปะเอ้ยคิวฟรีคิวฟรีอีสปอร์ต
หัวร้อนนะ
เอาเขาเลือกไม่ได้เอา
คิวฟรีอีสปอร์ต เฮ้ยออโต้มึงอยู่ไหนเวอาอยู่
เลือกตัวอยู่เพื่อน
เอาไปดิมันจะตายแล้วอ่ะ
สุรพัฒน์สุรพัฒน์ฮัลโหล
กำลังวิ่งอยู่กับ
สุรพัฒน์
เขาเข้าไม่ได้มันไม่มีตัวเลขขึ้นให้เพื่อน
เอ็งก็กด select ตัวใหม่ดี
เออได้แล้วได้แล้ว
สุรพัฒน์
เอ้ยโอ้
นี่
เดกู
โหไม่โดนยาก
ไง อืม
เดี๋ยวนะโดนไหมไม่โดนอีเชี่ยเอ้ย
ออโต้เรามาช้าสกอร์เราอาจจะตามนะ
ไม่เป็นไร มันบั๊กอ่ะ แย่แล้วเพื่อนมันจะคว้ามาเตะกูแน่เลย นั่นไง
กูก็พุ่งไปชนมันได้เหมือนกัน กิลกาเมสเหรอ
คว้ามาดิคว้ามาดิ
เอาลูฟี่เอาลูฟี่อย่างเดียวเอาลูฟี่อย่างเดียว
ได้
อืม จะตายเพื่อนจะตายแล้วเพื่อนเออสวย
กิวมันไม่ตายกิวมันไม่ตายกิวมันไม่ตายอุ้ยเหลือทั้งเหลือทั้งเหลือทั้ง
ไม่ตาย
สวยเอาแบบนี้ขอแบบนี้เรื่อยๆอ่ะ
ทั้งตายปะทั้งตายปะ
อาจจะไม่ได้ถ้าไอ้โดนหลอย
ฮะอะไรอะไรนะทั้งเหรอ
มีอะไรอยู่มากเกินไป
ไอ้เชี่ยนี่ไม่ใช่แม็กเหรอ
น้ำมีเหรอ
<chuckles> มันเรียกอะไรไม่รู้ไม่ดูดัง
โอ้ ย อันนี้ไม่ใช่ทางเหรอก็ใช่ทางไหมวะ
มันคือโกหัง
ใช่เหรอนี่โกฮังเหรอ นี่กูเพิ่งรู้เนี่ย ออโต้ล้างมาหากูล้างมาหากูล้างมาหากู
ไปตายแล้ว โอเคมึงอยู่ไหนเนี่ย
อย่าให้มันไปดิ
มาแล้วเพื่อน
อยู่กับเมส
ตาบอดเอ้ยตาบอดเอ้ย
เฮ้ยเราจะตายเราจะตาย
ตาบอดเอ้ย
เอานี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน
เฮ้ยไอ้โต้มึงทวงเวลาไก่แม็กให้หน่อยอ๋อสวย
โอ้ย อืม
อย่าจะตายนะแม็ก
โอ้ ลุงมีไหลอยู่ดู
ลุมมีไหลอยู่ดู
โอ้ตาย <laughs> โอ้ย
โอ้ย
สวย
วิ่งมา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 
กูไม่หนีกูเข้าใส่โว้ย
กิวเมส
ไปหาเองละกันไปหาเองครับ
โอ้โหนี่ก่อนไม่ไหว
ไปหาเองครับ
แม็กหนีหนีแล้วเน้นเอาลูฟี่
แล้วไม่ไหวแล้ว
หนีแล้วเนี่ยนะลูฟี่หนีแล้วเนี่ยลูฟี่
ออกไป
เอ้ยสวย
กูเข้าหาโว้ยกูเข้าหาโว้ยเกียร์เซคันโต
อืม อืมตาย
เฮ้ยโอ้โหไอ้เชี่ยแม็กแม่งตายไวโทษที
เออ มืดไปเลยมืดไปเลย
เออ
อ่ามืดมืดมืด
ไม่วืดแล้วนะ
มืดมีหลายเมนู
อันนี้ไม่วืดแล้วนะ
ไอ้สู้เราไม่ได้หรอก
ไม่ไงเพื่อนไม่เอ้ย
Run away Run away Run away
แม็ก แม็กช่วยตีเขาไว้ป่ะแม็กสวยมากสวยมาก
หูยหูยหูโตเออโต
อย่า
กูแตก
เฮ้ยโอ้โห hitbox ใหญ่เกิน
ไม่ไหวละ ถึงเวลาที่เราควรจะเล่นตัวอื่นบ้างใช่ไหม
ใช่มั้ง
น้ำส้มสายชู ไม่โดนอีก
ฮะทำอะไร
เสียเสียคนอ่ะ
เอ้ยไงเพื่อน
เด็ดชอยเดลเวสเม
มึงเล่นอะไรเนี่ย
เฮ้ยกูเดินไม่ได้
กูเล่นตัวอะไรกูว่าคอมโบได้เหมือนกันนะตอนเนี้ย
แต่บอกนะว่า เดกุคู่น่ะ
นี่ไง
ว่าแล้ว
โอ้ไม่โดน
เอ้ย
อ้าวมึงก็เล่นเดกูเหรอ
กิวกาเมะ
เล่นตั้งนานแล้วโว้ย
ตอนนั้นกูจะตายละ โอ้ย
สวยเพื่อน คอมโบเดกุฝาแฝดเดกุโอ้ย
ยิงช้าสัตว์
สวย
โกหังวิ่งดิโกหัง วิ่งไปหาโกคูซะ
คืออยากโดนสองอ่ะอยากโดนสองอ่ะ
มันตามเรามาเปล่า
มาเลยเพื่อนมาเลยมาเลย
เอากิวกาเมสเอากิวกาเมส
มันไม่ตาม
มามามาเจ็บอีกเขาเจ็บอีกเขาเจ็บอีก
เอาเลยกิวกาเมะ อย่าเพิ่งเอาตัวนี้นะเฮ้ยเอาเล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 ย
เออ
เลเซอร์เลย
เฮเวนโทน ยังไม่ไหวแม่อย่าเอเลเซอร์สวย เอลพีดู
นี่เอามาดิอีกนิดเดียว
โอ้ย
ออกไปจากเพื่อนกู
เอาเลย
เอ้ยเอ้ยหนีหนีนหนีโอ้
โอ้ โอ้
โดนไหมอ่ะ
ไม่โดน
ลำแสง
ไม่เอาไม่
โอ้โหแดง
ทริกเกอร์
ผู้ชาย
เถือก
ทริกเกอร์ทริกเกอร์
อ่ะ
โอ้ จะบ้าตายจอสั่นจอสั่นสั่นเจ้าเข้าโห
สันชาวเขา
ไม่ไงหนีดิ
กำลังไปแป๊บนะ
กิวกาเมะ
มาละ
เอ้ยอย่าแล้วข้างหลัง
เอา ทั้งเอาทั้งเอาทั้งทั้งก่อนทั้งก่อน
มีดหมอว่ะ
ทั้ง damage มันจัด
ตายแล้วเพื่อน
เอ้ยไอ้สักกูอยู่ข้างหลังก็โดน
เอามันกิวกาเมส
เพื่อนไม่ต้องห่วงหัวหน้าห้องมาช่วยแล้ว
ไม่ได้คือก็ไม่ถ้าต่อยห่วยมากเลยว่าถ้ากดต่อยโคตรห่วย
หัวหน้าห้องมาช่วยแล้วเพื่อน
เออตายไปอีด่าเทนยะไม่ได้เก่งวะ
โอ้โหอ๋อพูดใหม่
เออเอามันกิวกาเมส
เออพูดใหม่ พูดใหม่พูดใหม่พูดใหม่
ก็
เนี่ยท่านี้แรง
ไม่ไงไม่ได้เก่งว่ะอีด่าเทนยะ
โดนไหมไม่โดน
ไม่ได้เก่งเหรอ
โอเคไปละ
เฮ้ยมันจะตายคู่แล้วมันจะตายคู่แล้ว
เออ จากการ
ตาย
จากการโกอือหือไม่โดน
อันนี้ ดักหน้าดิครับดักหน้าดิครับดักหน้าดิครับ
สวย ไอตัวนู้นตัวบนตัวบน
แม็กเรานำอยู่นิดเดียวแม็กเอาสกอร์อีกหน่อยกิโลเมตร
แม็ก
จะเล่นเลยก็ได้ที่สกอร์มันเยอะๆจะเล่นเซเบอร์อะไรก็ได้
ไม่แหละ
เอาหน่อยไหมอะแม็ก
แต่ ต้องกิวกาเมสถ้าเราสกอร์ต้องกิวกาเมส
เอนจินแดชอืม
เอ็งเอาอะไรก็ได้ที่มันทำสกอร์ได้เยอะๆอะตอนเนี้ย
โอ้
เออกิวกาเมสไงอันท่าแรกไง
เย่
มันจะตายแล้วเออเอามันเออ
เย่ ไม่ตายเว้ย
นี่ตายไปซะ
เจ็ตคิก
ไม่เป็นไรแม็ก
เฮ้ย
ไปเอาเดกูไปเอาเดกูไอเทน
เออ
เออตาย หนีหนีโกหนีก่อนเด็กกู
เฮ้ย ยา
ไม่หนีโว้ย กูมันหนีก็ได้เว้ย
หนีก็ตายอ่ะเอาไง
โอ้
เพื่อน
โอ้แล้วมึงกดตรงมึงกดตรงนี้เนี่ยนะ
มาช่วย
โคตรเหี้ยเลย
แย่จริงว่ะ
เอ้ยมันจะตายสองแล้วแม็กเอาเลย
โอเค
skill แล้วหมด
ชี้กูไม่โดน
เฮ้ยกูพุ่งมาไหนเนี่ยกูพุ่งมาไหนเนี่ยกูพุ่งมาไหนเนี่ย
เอาลงแม็กไปเลย
ตกตัวเอ้ย
เอาไอ้โต
ไม่ตาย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 แต่
อ๋อ
ตาย
ขึ้นได้ไหม
ตายแล้ว
ก็ไม่ต้องขึ้นก็ได้นะ
เย้
กูเล่นตัวนี้มันไม่เหมาะจริงๆว่ะ ต้องเล่นราชาโจรสลัดจริงๆว่ะ
จริงเขาว่างั้น ใช่เกียร์เอ้ยน่าจะแพ้ว่ะเทนแล้วเนี่ย
แพ้ก็แพ้ดิวะแต่กูจะพยายามพลิกเกมให้ได้แล้วกัน
super combo
กูมองอะไรไม่เห็นเลย
นี่ combo เดียวแตกแม็ก
สุดยอด
อย่าพึ่งอย่าพึ่งรอวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อน เอามันดิ
เอ้ยมาดิอืมอืมอืม
เขาเรียกหลอย
อืมแรงกว่าครับ แรงกว่าครับแรงกว่า
เขาเรียกว่า หลอย
แรงกว่าครับแรงก็โอ้โหมีปากเต็มตัว
โอ้
เอ้ยไม่โดนอย่างนี้ก็เสร็จแล้วเพื่อนอืม
อะไรเกสกาเทนโชไปไหนอะฮะ ฮะ
โอ้ย
เอามันแม็กเอามัน
ไปนะกูมา
เออแย่แล้วนิ้ว
อืม
skill ไม่มา
ชา
skill กูไม่มาเกีย เอาดีเอละชิบหายละแป๊บนะ
ไม่
สวย
นิ้วชา
กัดนิ้วดิกัดนิ้วดิชาหายนะเว้ย
ไม่ก็แค่นั่งกำแบกำแบไปเรื่อยๆ
ครูงานสอนเหรอ
อืม เพื่อนเอาเจอแล้วอืม
ยอม
โอ้โหย
อืม
หุย
ตายเลย
รันเวย์
<laughs> ไปเทส
โต้ 200
นะ
ฟังไหน
ไม่รู้ดู
อย่าเราอย่าโดนเราต้องทำให้เขาอย่าโดนเรา
เอามาดิ เนี่ยมันมาหาถึงที่เลยเนี่ย
กูบอกแล้วกูไม่ชอบวิ่งหนีกูชอบวิ่งเข้า
ไป
นี่ไง
ใส่
โดนอาหนิโตตวน
เกกะเทนโช อืมเออเออสวยสวย เอาอีกเพื่อนเอาอีก
ไม
โอ้ยลูฟี่เกลียดท่า
สวย
่
นี้มากเลยเกลียดท่าลูฟี่มากเลยมันท่าเว้ย
รู้จัก
<laughs>
ถ้าเขาเลือดเหลือน้อยแล้วอะ
โอ้ย
ไปแล้วชื่อ
เฮ้ยโต้มัน400แล้ว400แล้ว400
เราอาจจะตามไม่ทันจริงก็ได้นะ โอ้ยมาเพียบเลยเพียบเลยเออเออเออฆ่ากูเถอะ
ตาย
เอ้ย
เอ้ยเมื่อไหร่จะมาวะเพื่อนอันติมาช้ามากนะ
ตอนแรกแม่งมาไวชิบหายมาโคตรถี่อ่ะ เฮ้ย are you still playing ใช่กู playing กูเอาในเกมเฮ้ย
ใช่กูก็ขึ้นเมื่อ กี้
Still playing คืออะไร
ก็มันจะขึ้นว่ายังเล่นอยู่ไหม
ยังเล่นอยู่หรือเปล่า มาดิ โจมตีหมูโจมตีหมู
ของชอบเลยว่ะ
อืม
เฮ้ย
โอ้โห อ้าวเหลือเองเหรอเฮ้ยกดจีทันปะวะไม่ทัน
โอ้แม่งตายโต้กูเหลือนิดเดียว
เขามาหรือเปล่าเพื่อน
เฮ้ยเอาว่ะสกอร์14-12ว่ะ
<laughs> การดินการดิน บังใครวะ
มงหน่อยไหมอ่ะ
ไอ้กิวกับเมธเอาเลยเอาเลย
แย่ละ
ระวังนะคิวว่ามันมี skill ล็อก
โอ้
มาเลยมาเลย
เอาเลย
ลงมาเลย โอ้ไม่นะ
แม็กหนีก่อน
ไปล่างเลย
เฮ้ย
เอาเลย
โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดน
โดนไหม
โอ้ตันเจ้าเข้าอีกแล้วโอ้
สั่นไง
โอ้โอ้โอ้ อืมอืมไม่รู้ฟันใส่ใครไม่รู้
กูไม่รู้โดนใครบ้างกูไม่รู้ กูไม่รู้อะไร
เมื่อกี้ต่อยเกียร์สามไม่โดนด้วย
กู ไม่รู้อะไรทั้งนั้นเมื่อกี้
ปั่นอย่างเดียวเลย เอ้ย
เอามันกิโลเมตร
มาเจอแล้วอ้าว
นี่
ไป
ติด
เอาชนะ
สวย
โอ้โห
โอ้แพ
ครับ
้
ชิว
แม่
ไม่
ง
เฉียนะไม่เฉียนะ
เปลี่ยนทีมเปลี่ยนทีม
ไป
ไม่ชื่อไม่ชื่อ
จบดีกว่าจบดีกว่า
พี่น้องโรตารี่
เฮ้ยเอ้ย
พี่น้องโรตารี่เลย
เฮ้ยนี่มัน20 นาทีแล้วนะ
เปลี่ยนด่านไหม
เป็นด่านเนื้อไป